สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับบ่าวอิสานขึ้นดอยเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับติดตาม ความเป็นมา เอ้ย ความเป็นไปของการปลูกผักในพื้นที่จำกัดเนาะ ปลูกพืชผลผสมผสาน ก็วันนี้ผมก็ทดลองเฮ็ดปลูก อ่า ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนในกระถาง มันก็โอเคอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งขึ้นประมาณนี้แล้ว <laughs> อ่า ลองอันนี้มันก็ดกไป อันนี้มันก็บางไป ต้นนี้อาจสิอวบกว่า ต้นนี้ก็สิน้อยกว่า ต้องลองเบิ่ง นี่กำลังเพิ่งรดน้ำแล้ว อันนี้ก็เพิ่งลองเฮ็ดปลูกหอมแดงคอนโดนะ ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่เบิ่งในคลิปเขาเฮ็ดเบิ่งก็ เอ๊ะ มันน่าสนใจ ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง มันก็คิดว่าน่าสิได้ผลอยู่นะ ต้องลองอีกประมาณสักสองอาทิตย์ครับ สิได้มาเฮ็ด อ่า อีก อีกคอนเทนต์หนึ่งว่าติดตามว่ามันสิ อ่า เกิดได้เท่าใด อ่า ความเจริญก้าวหน้าสิเอาส่ำใด ปะ เดี๋ยวเราค่อยค่อยไปเบิ่งหม้องเรื่อยเรื่อยครับ หม้องนี้เป็นมุมที่ผมเก็บเอกสาร เอ้ย บ่แม่นเก็บอุปกรณ์การเกษตรของผม <laughs> สิรกรกแหน่ อันนี้เตรียมดินไว้ อันนี้ก็สิไว้สปลูกผักชีนะครับ ผักชี ผักชี ผักชีลาวเรานี่ล่ะครับ นี่ครับ อันนี้ก็บักพริก ผมเพาะบักพริกไว้ บ่รู้ว่าสิได้ปานใด บักพริก บักพริกกะเหรี่ยง หน่วย หน่วยใหญ่ใหญ่ขาวขาวน่ะ กะเหรี่ยง อ่า มี อันนี้สิ อันนี้ลองเฮ็ดแล้ว ปลูกอันนี้หอม เห็นบ่หอม ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง โอเค นี่หอมแดง <laughs> มันได้ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ต้นฟ้าทะลายโจรตายซ้ำ ต้นน้อย ต้นใหญ่ ดีอยู่ ไปขอซื้อเข้ามาต้นละสิบบาท พอได้อยู่ เกิดแล้ว อันนี้ก็กระเทียม ต้นกระเทียม กระเทียมนี่ปลูกยาก อ่ะ สิลองค่อยค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อันนี้สิเป็นต้นหยัง ต้นบักเขียบ บ้านผมเอิ้นบักเขียบหนังน้อยนาแล้วนะ น้อยนาปลูกแล้ว ลงแล้ว ลงดินแล้ว เปลือกไข่ อันนี้ก็สิเป็นแผงผักเกษตรของผม มีพริก พริกชี้ฟ้า แล้วก็สิมีต้นแตงไทย อ่า มันม่วง ไว้สิเอาเฮ็ด เฮ็ดพันธุ์ซื่อซื่อ คันมันหลายก็สิได้กิน แล้วก็พริก ปลูกพริก แล้วก็ปลูกหอมเปรย์ ก็หลากหลายอยู่ อันนี้ยังบ่กล้าเอาหยังมาลง ย้านมันแน่น อันนี้สิเป็นฟักทอง บ่ได้ปลูกเด้อต้นนี้ สองต้นนี้ มันบ่ได้สองต้นนะครับ มีสองต้นเห็นบ่ เออ มีสองต้น อ่า ฟักทองบ่ได้ปลูก มันขึ้นมาเอง พอขึ้นมาเองผมก็เลยเฮ็ดร้านให้ไว้สำเร็จเลย เฮ็ดร้านให้เรียบร้อยแล้วก็ อ่า ก็เลยเอาไว้เลย ก็โอเคอยู่ อันสับปะรดภูแลหั้นนะ เอากิน ซื้อเป็นหน่วยมากินเสร็จแล้วก็เลยตัดหัวไว้เอามาซำเบิ่ง มันก็เออ พอได้อยู่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทับทิมด่าง ทิมแดงจ้ะ หน่วยใหญ่ใหญ่นะ ทับทิมแดง ไอ้พื้นที่ดินบ่พอผมก็เลยเอา เอาดินบ่พอ อีกอย่างมันใกล้ต้นบักม่วงนำ ต้นใหญ่ก็เลยเอาเฮ็ดคอกไว้ให้เขา แล้วเอาดิน เอา เอาพวกต้นไม้ขี้หญ้าวางไว้ด้านล่าง แล้วก็จะเอาดินถมไป เอาเฮ็ดคอกเขาไว้ก่อน ให้เขาใหญ่ก่อน มันขึ้นต้นได้หลายก่อน ราก รากลึกลงก่อนจั่งสิได้เอาไม้ออก ครับ อันนี้ผมก็ตามทฤษฎีผมก็เอาเชื้อเห็ดมาลง ขุดขุดขุดดินใต้ต้นบักม่วง นี่วะ หม้องไม้ หม้องเปลือกไม้แห้งแห้งนี่นะ เปลือกม่วงแห้งเนี่ย ผมเฮ็ดถูกบ่ถูกก็ผู้ใดได้เบิ่งก็ลองแนะนำทางข้อความได้นะครับ ว่าผมต้องเฮ็ดจั่งใดว่าถูกบ่ ผมขุดดินเสร็จแล้วก็เอาจุลินทรีย์ราดรอบหนึ่ง แล้วก็เอา อ่า เชื้อเห็ดรวมป่า เชื้อเห็ดป่ารวมนะครับ ราดต่อไปแล้วก็ดินกลบ แล้วก็เอาใบไม้แห้งมากลบ เนี่ยวิธีการเฮ็ดของผม แต่บ่รู้ว่าสิถูกบ่ถูกนะครับ อ่า อันนี้เป็นพวกไม้เอาไว้ถ้าเฮ็ดเป็นเสาค้ำยัน อันนี้ก็มาแล้วว่าซั้นตั่ว บักสีดากิมจู เพิ่งลงมื้อนี้ นี่กำลังขุดให้ดินปลูกใหม่ใหม่เลย กำลังปลูกกำลังหยัง อ่า บักสีดากิมจู ปลูกสองต้น พู้นหั้นต้นหนึ่ง นั่นปลูกโดนแล้ว มีลูกสองหน่วย กำลังน้อยน้อยก็เลยเด็ดทิ้ง ประมาณได้ประมาณเกือบ อันนี้เดือนละ เดือน สองเดือน เดือน เดือนกว่ากว่าเกือบสองเดือนแล้วได้ลูกละ นี่น่าภูมิใจสิพาเบิ่ง เห็นหนอนชาเขียวนำด้วย แม่ว่า บักกอ เห็นบ่บักกอนี่ผมเพาะบักกอ เห็นรากบ่ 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 รากมัน เอ้ย หนอนหนอนเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้สิว่าหาเบิ่งรากมัน อ่า โอ้ เป็นตารักเนาะ แต่ว่าว่าคันเด้อเดะนี่ มือจับนี่คันย้อยพู้นเดะ เอ้ มันสิขึ้นไปกินใบอ่อน ผมจำเป็นต้อง จำ <laughs> เฮ็ดจั่งใดน้อเนาะ ย้านบักกอตายแหม โอเค ผมสิลองจัดการเบิ่ง ก็ปัดเขาลงมาซื่อนั่นล่ะ เขาสิขึ้นไปกิน อืม บ่ได้ฆ่าดอก มันน่ารักอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดพืชผลเราเสียหาย รูแน่น อื้อ ตกแล้ว เอ้า บักเขือ เขือแก่ มัน มันเถาแล้ว ผมเลยตัดกิ่งใหม่ ตัดคล้ายๆว่าเฮ็ดสาวรอบหนึ่ง มันโป่งมาใหม่เห็นบ่ โอเคอยู่ โอเค กลายเป็นว่าผมนี่ นี่ ก็ต้นแข็งแล้วล่ะ รากเกิดแล้วล่ะ เพราะยอดแตกหลายละ มียอดใหม่ มันแตกยอดหลายละ อันนี้เด็ดยอดไป อันนี้ก็ ต้นผักขาเอามาลง โอเคอยู่ โอเคครับ ก็สิไปเบิ่งไปเรื่อยๆ พาเบิ่งไปเรื่อย แฮ่ บักพร้าวหกแท้ราก จักว่าเป็นหยังบักมี่ เพิ่งเอาปุ๋ยลงมื้อนี้ ไอ้ อันนี้หยังนี่ ตะไคร้นะครับ ข้างบ้านเขาตัด เขาโละ ผมเลยเอามา เอ่อ มาซำไว้ นี่เห็นบ่ ลงมือทำคือคำตอบ ซั้นว่า เขาว่านะ ก็แนวเกษตรยุคใหม่เลย มีบักถั่วฝักยาวหนึ่งต้น ฝั่งนี้นะ แล้วก็สิมีบักอึ บักอึอยู่ห้าต้น ฟักทอง แล้วก็ถั่วฝักยาวอยู่นี่ห้าต้น เห็นว่าแปลงเฮ็ดร้านไว้เรียบร้อย อ่า ด้านหลังก็จะเป็นมะละกอ มะละกอ อันนี้สิเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์เด้อ พันธุ์ฮอลแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ เอ้อ แตกยอดแล้ว นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตะไคร้แตกยอดแล้ว อันนี้กล้วยหอมทอง ปลูกกับหัวแทงยอดแล้ว ครั้งที่แล้วที่ถ่ายไปเพิ่งลง บ่ทันได้แทงยอด นี่แทงยอดแล้วนะครับ นี่ สิดีใจบ่ดีใจน้อ ต้นนี้แบบ แต่ว่าดีใจปลูกห้าต้นตายสี่ต้นเหลือหนึ่งต้นนี่ว่า ว่าเถาะไป หนึ่ง บ่แม่นเดะล่ะ ปลูกหกต้น ต้นเหลือต้นหนึ่ง สิรอดแล้วใบโป่งมายอดตรงมา โอเคเลย เพราะผมเฮ็ดคูณให้เขาไง อ่า อันนี้ก็สิเป็น อ่า นะ ข้าวโพดนะ เป็นข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว ปลูกไว้ต้นใหญ่อวบใหญ่แท้วะ เกือบสูงแล้ว ได้ประมาณได้สองอาทิตย์นี่ล่ะ โอเคเลย นี่ปลูกเห็นบ่ หนึ่งกอ สองกอ สามกอ เห็นบ่ เออ <laughs> ก็ต้นใหญ่ดีเดี๋ยวลงปุ๋ยเพิ่งลงปุ๋ยมื้อนี้ พยายามสิใช้อินทรีย์เป็นหลักใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ลงใหม่ใหม่ อ่าพื้นที่แคบแคบดอกพื้นที่บ่ได้ใหญ่ปานใดเดะบ้านผมอะ ครึ่งละครึ่งงานเดะบ่แม่นครึ่งไร่ครึ่งงานเดะ นี่หยังรู้บ่ผักหวานป่าเออแตกยอดแล้วแต่บ่รู้สิรอดบ่เพราะว่าปลูกไว้กับต้นบักยม <laughs> เขาว่าปลูกผักปลูกผักหวานนี่ต้องบังแดดให้เขาแล้วก็มีต้นพี่เลี้ยงก็ปลูกใกล้บ่ได้เนาะพี่เลี้ยงมันใหญ่แล้วก็เลยต้องปลูกห่างนิดหน่อยเดี๋ยวแบบห่างประมาณสักฟุตกว่านี่ล่ะไม้ไม้ไม้บรรทัดครึ่งว่าถ้าไปเอออ่านี่ก็ต้นหอมกล้วยหอมทองนี่ถ้ากินหน่วยมันว่าสิเอาต้นนี้ออกนะต้นมันน้อยนะแต่ว่าหากก่อมันมันมีแค่สองต้นก็เลยบ่อยากออกเก็บไว้ซะก่อนนะนี่อีกต้นหนึ่งคือต้นผักหวานป่านะปลูกใต้ต้นมะกอกบักนี้เลยแหละผมว่าปลูกใต้ต้นกล้วยเลยอืมอันนี้สับปะรดพันธุ์หยังวะพันธุ์มาจากไอ้ทางชลบุรีนะที่ใหญ่ๆฉ่ำๆนะผมจำชื่อบ่ได้นะอันนี้นะกินตัดขวนเอาขวนมาปลูกนะก็ทิ้งไว้นะให้ปุ๋ยนะให้ปุ๋ยอันนี้ก็นี่ที่เขาไอ้ผมมักกินนะต้นนี้เขาเรียกว่ากระชายอ่าบ่แม่นกระชายอิหยังวะขิงต้นขิงเออผมผมมักกินใบขิงเกิดแทงยอดนะปลูกได้ประมาณได้ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยโอเคถือว่าโอเคอยู่มักกินอันนี้ต้นไม้เราจะบอกว่าพันธุ์ดูไบนะครับมาสามปีแล้วสามปีสี่โอ้ยสี่ปีห้าปีแล้วต้นนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่แหละต้นนี้อ่าทับทิมไอ้ทุเรียนน้ำนะทุเรียนน้ำเนาะที่ใบมันนะที่ใบมันรักษาโรคมะเร็งได้บางชนิดนะก็เลยมาลองปลูกเบิ่งก็สิตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดพู้นมั้งดูไบ <laughs> นี่ที่ตอนแรกว่าสิให้ปล่อยมันตายเดี๋ยวต้นนี้ไอ้แก้วมังกรสีสีแดงนี่ก็เลยเฮ็ดร้านให้เขาใหม่แปลงสภาพให้เขาใหม่นี่ประมาณสองอาทิตย์แทงยอดมาแต่ก่อนมันจุนี่เดะแต่สองอาทิตย์ปุ๊บแทงยอดให้เลยโอเคเฮ็ดไปเบิ่งเรื่อยๆอ้าวเฮ็ดไปนี่นี่ก็ผักหวานป่ามีผักหวานป่าปลูกทั้งเบิดแปดกอสี่กอเด้อพี่น้องสี่กอนี่กอหนึ่งก็หลายต้นอยู่กอหนึ่งสามต้นสี่ต้นอันนี้ก็อ่านี่เขาว่าเนาะผักขา ผักขาปลูกอยู่นี่จักต้นวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีสิบสามต้น ที่จริงผักขามีสิบ สิบห้าต้น ปลูกไว้ตามรั้ว เอาต้นไม้ลงเลย อ่า เอาต้นไม้ลง ปลูก รอ รอมันใหญ่ขึ้นมา นี่ อันนี้ก็สิเป็นบักถั่ว <laughs> แต่งยอดมาเลยมาใส่เฮ็ดร้านให้เขา อันนี้ก็สิเป็น เอ้ย มันบักถั่วดิ เขาเอิ้นว่าหยังวะ แตง เออ แตงกวา แตงกวา นี่แตงกวา เอามา เอามาแล้ว นี่ก็สิเป็นแตงกวา เห็นบ่เกิดขึ้นมา นี่ นี่คือเป็นบักถั่วหรือแตงกวาบ่รู้นี่ นี่แตงกวาขึ้นมาแล้ว สามต้น ปลูกหน่อย หยอดหน่อย อืม เฮ็ดร้านไว้เขาเรียบร้อย เฮ็ดร้านไว้เขาเรียบร้อย ก็สิได้เสริมอยู่คันมันแตก จักว่าสิได้กินมื้อใดบุ อีกสองเดือนผักขาผมสิเป็นรั้ว กินได้เลย ขายก็ได้คันว่ามันหลาย ซำใหม่ นี่ สิรกหน่อยหนึ่งเด้อ บักเขียบ เห็นบ่ บักเขียบ อันนี้บัก บักเขียบหยังวะ บักเขียบทางโคราชไหม เขียบสองต้น เอามาใหม่มื้อนี้ บักเขียบทางโคราชสองต้น ก็เลยลง ลงเลย ขี้คร้านเอาไว้ <sighs> นี่ล่ะสิเป็นอะไรน่าเศร้ามากเลยนี่ โอ้ ก็ มันแห้งนะ ผมย้านมันโดนเชื้อราอยู่อะ ใบร่วงเบิด น้ำให้แต่ว่าพวกหน้าฝนนะ อันเนี้ย ต้นนี้พอตัดยอด ตัดยอดปุ๊บ ยอดโผล่เลย ก็เลยเออ มันรอดเว้ย อันนี้ตัดยอดปั๊บ ใบร่วง เออ ยอดนี่โผล่มาหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็บ่ได้ตัด บ่ได้ตัดดอก แต่ว่า ใบแทงพอดีเทน้ำยาลงไป ไตรโคเดอร์มา มันเลย ใบก็เลยเกิดขึ้นมา อันนี้ก็คือกัน ตัดยอดตึ้มใบก็โผล่ยอดโผล่โอเคเลย แทงยอดมา อันนี้ก็นี่วะ ตอนแรกยอดตันตึกเลย ผมตัดยอดถิ้มตึ้มปุ๊บแตกยอดเลย แตก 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 แตกเลย บัดทีนี้ก็เลยว่า เออ โอเคอยู่ น่าสิมาถูกทางอยู่ ตัดยอดออกใหม่ ค่อยค่อยไปให้ต้นมันลำมันใหญ่ก่อน ใจเย็นเย็นกับมัน <laughs> มามาเบิ่งสวนผักอีกครั้งผัก ผัก สวนผักแนะนำ แปลงผัก แปลงผักแนะนำ มาเบิ่ง ผัก อ๋อ อันนี้เพาะจากเมล็ด ได้สามต้น ไปแล้วหนึ่งต้น ต้นหนึ่งกำลังสิตามไป โอ้ หนักใจบ่รู้ว่าสิเป็นหยัง อีกหนึ่งต้น นี่ก็สิเริ่มมาแล้วนี่ เริ่มมาแล้ว อาจสิได้เอาแยกลงดิน อาจสิโดนเชื้อราล่ะ เพราะผมลงไตโคดามาแล้วเอา ก็เอาบ่ค่อยอยู่คือกัน อ้อ อันนี้สิขยายพันธุ์ ว่าสิขายต้นละกระถางละสิบบาทในหมู่บ้านนี่ล่ะ ให้มันเขียวก่อน ตอนนี้มันเหลืองขายบ่ได้ นี่ก็ เห็นบ่นี่ เสียบยอดเขาว่า อ่า มันม่วงเสียบยอดนะ ผมเอายอดฝั่งพู้นล่ะ แปลงพู้นล่ะมาเสียบเสียบ สิเฮ็ดพันธุ์มันขึ้น ก็โอเคนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งต้นน้อยบ่รู้จักสิรอดบ่ ยอดเหี่ยวแล้ว <laughs> เกิดมายอดเหี่ยวแล้วหน้าฝนมาเหี่ยเขียวเบิด ต้องเฮ็ด พยายามเฮ็ดต่อไปครับผม เอาให้มันได้บักพริก โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอส่ำนี้เด้อครับ โอกาสหน้าผมสิมา ตาม ติดตามคอนเทนต์ต่อไปว่าต้นไม้ที่ปลูกสิเป็นจั่งใด อีกประมาณจักสองอาทิตย์ล่ะ ผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกใหม่ อ่า คนที่ กดดูอย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กับบ่าวอิสานขึ้นดอย เด้อครับผม อืม มาลองเฮ็ด ทดลองสวนผักในบ้านในพื้นที่จำกัดนะ ถ้ามีโอกาสก็สิอยากกลับไปเฮ็ด เกษตรเต็มตัวนั่นล่ะ สวัสดีครับ